สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดามกรีนครับเดี๋ยวมาดูมาดูมือใหม่ในคันนี้ไม่ต้องเหยียบคลาดก็ได้แต่ว่าเขาเคยขับรถที่มีที่มีคลาดที่เหยียบคลาดครับยังไม่ถนัดยังไม่ถนัดเดี๋ยวก็เป็นละ ได้เดินนะได้ลังเลยไม่ต้องหยียบคันไ,ไม่มีดับเด็ดเลิด็ดเลขับไปเลยครับขับคนเดียวไม่ต้องจ้างคนขับอันนี้อยู่ได้เป็นสิบสิบปีแหละไม่มีพังหรอก มันตเตลิดไกลแล้วลงุงมันตเตลิดไกลแล้วมันไ,<อ>ไปไกลแล้วมันไปนู่นไกลแล้วนี่ๆเห็นไหมไปนูน่นลงมาเล็งก่อนฮะหน่อยดูว่าอันนี้อันนี้มาตรงเนี้ยอันนั้นเลยไปไกลแล้วนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงมาดูกันอนนันเลยเนี่ย มันเริ่มเบี้ยวแล้วเริ่มไปทางนู้นแล้วอา่ามันต้องมาทางนี้นิดนึงเดี๋ยวค่อยดันกลับขึ้นอ๋ออ่านแนวก่อนอ๋อตัอนรังต้องตรงใหม่ใช่ฮะ ต้องแก้ไขใหม่ <laughs> <c oughs> เดี๋ยวแกก็จะลดออกมาแล้วนะอ่าขนาดนี้กำลังพอดีเค <c oughs> เดี๋ยวมาดูตอนจบ ว่าออกมาสวยไหมอพอลุงพออ่า ใครบอกว่าขับรถไทยไม่เหนื่อยไม่เชื่อครับเหนื่อยนะแล้วก็ร้อนด้วยร้อนด้วยเหนื่อยด้วยแต่ก็ต้องสู้ครับอาชีพขับรถไทยก็ต้องสู้ใจมันรักก็ต้องสู้ครับร้อนขนาดไหนก็ต้องสู้ครับ ขนาดในการขับเหยียบ้ารก่อนปึ๊บ M 6 2 4 0ครับ เดี๋ยวเขาเขาจะปรับแต่งใหม่ครับถ้ามันไม่ตรงอันนี้ปั้นคันนาครับ จะของนาครับมาแล้ว นีแ่แหละครับมือใหม่ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับหยุดค้าด้วย <c oughs>